สวัสดีครับ ผม LUNGTIM ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำห้านักเตะตำแหน่ง DMF Standard Player หรือว่านักเตะธรรมดานะทุกคน ที่ค่าพลังเยอะที่สุดในเกมกันครับ พร้อมวิธีการอัพนะทุกคน จะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ มาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะทุกคนนั่นก็คือฟาบินโยนั่นเองนะครับผมจากสโมสรลิเวอร์พูลนะทุกคน playing style ก็จะเป็น Anchorman นะครับผม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรนะทุกคนถนัดเท้าขวานะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองแสน จี พี นะทุกคน แล้วก็เล่นได้ทั้งหมด สองตำแหน่งนะครับผมนั่นก็คือ DMF แล้วก็ ซี บี นะทุกคน ในส่วนของค่าพลังนะครับผมที่เด่นเลยก็จะเป็นการครองบอลนะทุกคน ball control นะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหก dribbling ครับผมการเลี้ยงบอลเจ็ดสิบสองนะทุกคน tight possession ครับผมการครองบอลด้วยความเร็วต่ำนะครับผม เจ็ดสิบสองนะ low pass ครับผมการส่งบอลสั้น เจ็ดสิบแปด lofted pass การส่งบอลยาว เจ็ดสิบเก้า นะทุกคน header ครับผมลูกโหม่ง เจ็ดสิบเอ็ด Defensive Awareness ครับผมการเล่นเกมรับนะ แปดสิบเก้า นะทุกคน Defensive Agreement นะทุกคนการการช่วยเล่นเกมรับนะครับผมก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ Tackling การแย่งบอล เก้าสิบ นะทุกคน Aggression ความดุดัน เก้าสิบสอง นะครับผม Speed แปดสิบ Kicking Power แปดสิบ นะทุกคนจำการกระโดด เจ็ดสิบเก้า Physical Contact การเข้าปะทะนะทุกคนความแข็งแกร่งนั้น เจ็ดสิบแปด stamina ก็จะอยู่ที่ แปดสิบแปด นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะสำหรับค่าพลังที่เด่นๆนะทุกคน ในส่วนที่ทำได้ไม่ดีนะครับผมนั่นก็คือการจบสกอร์ครับผมบอลโค้งนะทุกคนความเร็ว speed ต้นนะผม balance นะที่ทำได้ไม่ดีนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม มันไม่จำเป็นอยู่แล้วนะสำหรับตำแหน่ง DMF นะทุกคน ในส่วนของ team style ที่ถนัดนะครับผมก็จะเป็น long ball นะทุกคนก็จะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับผม อันนี้ก็เป็น Player Skill นะครับผมก็มีทั้งหมด สิบ skill นะทุกคน ก็จะมี Cut Behind Turn นะครับผม Fighting Spirit นะทุกคน Low Lofted Pass นะผม Man Marking นะ Merciless Turn นะทุกคน One Touch Pass Rising Shot นะทุกผม Slide Tackle นะก็มีประมาณนี้นะทุกคน วิธีการอัพนะผมก็อัพตามนี้ได้เลยนะทุกคน Passing ครับผมไปที่เป็นรูปลูกบอลนะไปที่สี่นะครับผม Dribbling การเลี้ยงบอลไปที่สี่นะทุกคน Low Body ไปที่เจ็ดนะที่เป็นรูปรองเท้า Aerial State ไปที่สี่นะผมแล้วก็ Defending ครับผมไปที่ สิบสองนะทุกคน ในส่วนของวิธีการหาก็ตามนี้เลยครับคนที่สองนะทุกคนนั่นก็คือเอ็นโกโลกองเต้นะครับผมจากสโมสรเชลซีนะครับ playing style ก็จะเป็น box to box นะทุกคน สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรถนัดเท้าขวานะทุกคน ราคาก็จะอยู่ที่ สามแสน จี พี นะครับผม แล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งหมด สองตำแหน่งนะทุกคนนั่นก็คือ DMF แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ นะครับผม ในส่วนของค่าพลังนะครับที่เด่นๆก็จะเป็น ball control ครับผม การครองบอลน่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด dribbling การเลี้ยงบอลจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า Tight possession ครับผมการครองบอลด้วยความเร็วต่ำนะครับผมก็จะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด Low pass การส่งบอลสั้น เจ็ดสิบเก้า lofted pass การส่งบอลยาว เจ็ดสิบเจ็ด นะทุกคน Defensive Awareness การเล่นเกมรับ เก้าสิบสองนะ Defensive Agreement การช่วยเล่นเกมรับก็จะอยู่ที่ เก้าสิบหก Tackling เก้าสิบหก ครับผมการแย่งบอล Aggression ความดุดันก็ เก้าสิบหก Speed ควบความเร็ว แปดสิบสอง speed ต้น แปดสิบ Kicking Power การเตะแรง เจ็ดสิบสี่ jump การกระโดด เจ็ดสิบสาม นะทุกคน balance แปดสิบแปด แล้วก็ stamina จะอยู่ที่ เก้าสิบสี่นะทุกคนความอึดนะ ในส่วนของที่ทำได้ไม่ดีนะผมก็จะเป็นการจบสกอร์ทุกคนลูกโหม่งนะบอลโค้ง set piece นะครับผม การเข้าปะทะนะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับค่าพลังของเอ็นโกโลกองเต้นะทุกคน ในส่วนของ team play style ที่นั่นก็จะเป็น possession game ครับผมก็จะอยู่ที่ หกสิบเก้า นะทุกคน player skill ก็จะมีทั้งหมด สิบ skill นะครับผมนั่นก็คือ cut behind turn ครับผม double touch นะ fighting spirit นะทุกคน man marking one touch pass นะทุกคน weighted pass slide tackle ก็มีประมาณนี้นะสำหรับ player skill ของเอ็นโกโลกองเต้นะทุกคน ในส่วนของวิธีการอัพก็อัพตามนี้เลยนะ passing ครับผมอันที่เป็นลูกลูกบอลนะไปที่ สี่ นะทุกคน dribbling ไปที่ สี่ นะครับผม dexterity ไปที่ สี่ low body ไปที่ แปด นะที่เป็นรูปรองเท้า area state ครับผมอันที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นสองชั้นนะทุกคนไปที่ สี่ แล้วก็ defending ไปที่ สิบสอง นะครับผม ส่วนวิธีการหาก็ตามนี้เลยครับมาดูกันที่คนที่ สามนะทุกคนนั่นคือโรดดี้นะครับผมจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะทุกคน playing style ก็จะเป็น Archer Man นะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรนะทุกคน ถนัดเท้าขวานะครับผม ราคาก็จะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น จี พี นะทุกคน สามารถเล่นได้ทั้งหมด สองตำแหน่งนะครับ นั่นก็คือ DMF แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ นะทุกคน ในส่วนของค่าพลังนะครับผม ที่เด่นๆก็จะเป็นการครองบอลครับ จะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดนะทุกคน dribbling เจ็ดสิบสี่ tight possession แปดสิบสี่ การส่งบอลสั้นครับผม low pass แปดสิบห้า การส่งบอลยาว lofted pass แปดสิบสองนะทุกคน header ลูกโหม่ง เจ็ดสิบสี่ Defensive Awareness แปดสิบเจ็ด นะทุกคน การเล่นเกมรับนะ Defensive Agreement การช่วยเล่นเกมรับ เก้าสิ สิบเอ็ด Tackling ครับผมการแย่งบอล แปดสิบเก้า Aggression ความดุดัน เก้าสิบสอง นะทุกคน speed ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับผม Kicking Power เก้าสิบ และการเตะแรง Physical Contact การเข้าปะทะ แปดสิบเอ็ด Stamina ครับผมความอึดก็จะอยู่ที่ แปดสิบแปด นะทุกคน ในส่วนของค่าพลังที่ทำได้ไม่ดีนะทุกคนนั่นก็คือบอลโค้งนะครับผมการจบสกอร์นะ การออกตัวนะผมความเร็ว speed ต้นนะผมการกระโดดนะแล้วก็balance นะทุกคนที่ทำได้ไม่ดีนะครับผม ในส่วนของ team playstyle ที่ถนัดก็จะเป็น Possession Game นะทุกคนจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับผม Player Skill ก็จะมีทั้งหมด สิบ skill นะทุกคน Fighting Spirit นะครับผม Low Lofted Pass นะ Man Marking นะทุกคน One Touch Pass นะ Rising Shot Weighted Pass นะทุกคนก็มีประมาณนี้นะสำหรับ Player Skill นะทุกคน ส่วนวิธีการอัพก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะมี Passing นะอัพไปที่ห้านะทุกคน Dribbling ไปที่ สี่ นะ Dexterity ไปที่ สี่ นะทุกคน Low Body ไปที่ แปด Aerial Strength ครับผมไปที่ สี่ Defending ครับผมไปที่ สิบสอง นะทุกคน ในส่วนของวิธีการหาก็ตามนี้เลยนะครับ มาที่คนที่ สี่ นะทุกคนนั่นก็คือโจชัวคิมมิชนะครับผมจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะทุกคน Playing Style ก็จะเป็น Orchestrator นะครับผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะทุกคนถนัดเท้าขวานะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น จี พี นะทุกคน สามารถเล่นได้ทั้งหมด สี่ตำแหน่งนะครับผมนั่นก็คือ DMF CMF AMF แล้วก็ อาร์ บี นะครับผม ในส่วนของค่าพลังที่เด่นก็จะเป็นการครองบอลครับผมจะอยู่ที่ แปดสิบห้าทุกคน dribbling การส่งบอล เจ็ดสิบ dribbling ครับผมการเลี้ยงบอล เจ็ดสิบหก tight possession ครับผม แปดสิบหก นะ การครองบอลด้วยความเร็วต่ำนะทุกคน Low pass ครับผมการส่งบอลสั้น แปดสิบแปด lofted pass การส่งบอลยาว แปดสิบเจ็ด นะครับผม Header ลูกโหม่งนะ เจ็ดสิบเอ็ด Set piece ครับผมลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบเจ็ด บอลโค้ง เจ็ดสิบแปด นะทุกคน speed ความเร็ว เจ็ดสิบสาม speed ต้น เจ็ดสิบแปด นะทุกคน kicking power การเตะแรง แปดสิบ jump การกระโดด แปดสิบสอง Physical Contact การเข้าปะทะ แปดสิบสองนะทุกคน balance เจ็ดสิบแปด stamina เก้าสิบ นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะสำหรับค่าพลังของโจชัวคิมมิชนะทุกคน ในส่วนของ team playstyle นะที่ถนัดก็จะเป็น Possession Game นะจะอยู่ที่ แปดสิบ นะทุกคน Player Skill ก็จะมีทั้งหมด สิบ skill นะครับผม ก็จะมี skill กัปตันนะทุกคน Chip Shot Control นะครับผม Fighting Spirit ทุกคน One Touch Pass นะ Pinpoint Crossing Weighted Pass นะทุกคน Slide Tackle นะ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับ Player Skill ของโจชัวคิมมิชนะทุกคน ส่วนวิธีการอัพก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับผม Passing นะทุกคนที่เป็นรูปลูกบอลนะไปที่ สี่ นะ Dribbling ครับผมไอที่เป็นรูปกรวยไปที่ สี่ Low Body ครับผม ไปที่ หก นะที่เป็นรูปรองเท้า Aerial Strength ครับผมไปที่ สี่ นะ Defending ครับผม อันสุดท้ายนะไอที่เป็นโล่ไปที่ สิบสอง นะทุกคน ส่วนวิธีการหาก็ตามนี้เลยครับ คนสุดท้ายนะทุกคนคนที่ห้านะครับผม นั่นก็คือคาเซมิโร่นะทุกคนจากสโมสรแมนยูนะครับผม playing style ก็จะเป็นอาร์เคอร์แมนนะทุกคนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตร ถนัดเท้าขวานะทุกคน ราคาก็จะอยู่ที่ สามแสน จี พี นะครับผม สามารถเล่นได้ทั้งหมด สองตำแหน่งนะทุกคนนั่นก็คือ DMF แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ นะ ในส่วนของค่าพลังที่เด่นๆก็จะเป็น ball control ครับผมจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหก tight possession ครับผม เจ็ดสิบเอ็ด นะทุกคน low pass การส่งบอลสั้น เจ็ดสิบแปด lofted pass การส่งบอลยาว เจ็ดสิบเจ็ด header ครับผมลูกโหม่งนะ เจ็ดสิบหก นะทุกคน Defensive Awareness ครับผม การเล่นเกมรับ แปดสิบเก้า นะ Defensive Agreement เก้าสิบสี่ นะทุกคน การช่วยเล่นเกมรับนะ tackling การเข้าไปแย่งบอล เก้าสิบสาม นะ Aggression ความดุดัน เก้าสิบห้า Speed เจ็ดสิบเอ็ด Kicking Power ครับผม แปดสิบห้า นะ Jump แปดสิบสอง Physical Contact แปดสิบหก Stamina ครับผมความอึดนะก็จะอยู่ที่ แปดสิบแปด นะทุกคน ค่าพลังที่ทำได้ไม่ดีนะผมก็จะเป็นการเลี้ยงบอลนะทุกคน การจบสกอร์นะ บอลโค้งนะทุกคน แล้วก็speed ต้นกับ balance นะครับผมที่ทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะทุกคน ในส่วนของ team playstyle นะที่ถนัดก็จะเป็น long ball counter นะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้านะทุกคน แต่ว่า quick counter กับ long ball ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เลยนะ Player skill ครับผมก็จะมีทั้งหมด สิบ skill นะทุกคน Fighting Spirit ครับผม Heading นะ Man Marking นะผม Weighted Pass นะ Slide Tackle นะทุกคน Blocker นะก็มีประมาณนี้นะสำหรับ Player Skill ส่วนวิธีการอัพก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับผม Passing นะที่เป็นลูกลูกบอลไปที่ สี่นะทุกคน Dribbling ไปที่ สี่ครับผม Low Body นะไปที่ หก Area State ครับผมที่เป็นลูกศรซิกแซกเนี่ยนะไปที่ สี่ แล้วก็ Defending ครับผมไปที่ สิบสองนะทุกคน ส่วนวิธีการหาก็สามารถหาตามนี้ได้เลยนะครับก็ครบหมดทั้ง ห้า คนแล้วนะทุกคน คลิปหน้าอยากให้ผมทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์มานะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ